น้องเคยเห็นบ่ ว่าอันนี้มันโตหยังนี่นี่ เบิ่งดีๆเด้อนี่ อยู่บ้านเอิ้นแมงละงำนี่ พูดอ่ะ อันนี้มันตายแล้วเด้ครับ คือ มันดิบ ก็สิได้จิ้ม จิ้มแจ่วประมาณนี้เนาะ อืม มัน แซ่บเลยครับนี่ เบิ่งนี่ จ้ำแจ่วส้มๆ หืม หืม แมงละงำ สด อืม ขนาด เบิ่งเด้อพุ่น แมงดาก็มี แกงใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดพี่น้อง แมงละงำ ผู้ใดเคยกินกัน บ้านเจ้าเอิ้นหยังลองว่ามาเด้อครับคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ ว่าแมงละงำบ่